มาครับพี่น้องพี่น้อง แนวแซ่บแนวแซ่บครับ แมงแคงครับ เราสามารถขัวหรือทอด ตำแจ่วครับกินได้ครับแซ่บหลาย คุ้งๆเลยครับ โอ้โห ถ้าทอด เพิ่นสิบ่เผ็ดครับ ทอดกรอบ ความเผ็ดของเพิ่นสิหายไปครับ ใส่เลยครับบ่ปีกเลยครับ อู้ไข่ล้วนๆเลย ถ้าคั่วของเพิ่นสิเผ็ดครับ โอ้โห นั่นแหละครับ ตามก่อนครับ หน้านี้แมงแคงแซ่บครับ อันนี้คือแมงแคง แมงแคงอยู่ในต้นค้อต้นลำไยต้นลิ้นจี่ครับ เอามาตำเลยครับ ถ้าครัวนั้น ตำสิบ่อยากแหลก อันนี้ทอดเลยครับ ทอดกรอบไปเลย โอ้ ปลาแดก ใส่ผักหอมก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้มัก โอ้ผัก แซ่บๆมาเนี่ย เอาไปก่อน เบิ่งเด้อบัด โอ้ที่ขาดบ่ได้ ปลาแดกครับ แป้งนัวครับพี่น้อง โอ้โห ใช้รุ่นนี้ รุ่นนี้ ตามมา แป้งนัวมันแหลกครับ สามารถกินกับข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็ได้ สามารถใส่น้ำใส่หยังได้ครับ เบิ้งบาทเนี่ย ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตุกตวงครับ ใส่หลายเข้มเลย ถ้าไผบ่มักปลาแดกใส่น้ำปลาก็ได้ครับ นัวนะครับ หน่อยๆ นึง ถ้าเฮาอยากกินกับข้าวเจ้า ใส่น้ำครับ บ่พอปลาแดก โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิดเมืองมันบัด เอาไปคุยครับ เอาไปข้าวเหนียวคุย พี่น้องเอ้ย โอ้ย คนหน่อยๆ ครับ แต่น้ำมันเดือดๆ เฮาถิ่มลง ความเผ็ดของเพิ่นสิหายไปครับ เพิ่นสิบ่เผ็ด ถ้าเฮาไปคั่วนี่ คำว่าไปคั่วนี่ ความเผ็ดของเพิ่นยังคือเก่าครับ เผ็ดขนาดไหนครับ หน้าตาเพิ่นเนาะ โอ้ย ค่ะ คักขนาด